สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะกำลังจะเดินทางเนาะค่ะ กลับบ้านเนาะค่ะพี่น้อง อยู่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ เกือบเป็นพันๆ โลพุ้นล่ะพี่น้อง ไปกลับก็สิ 2,000 พุ้นล่ะ ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ กับพี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ พี่น้องสายบุญที่เพิ่นร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ การที่เจี๊ยบกลับบ้านครั้งนี้เนาะค่ะพี่น้อง กะไปเก็บกระดูกตาเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญกระดูกให้ตาเนาะค่ะ ภาษาบ้านเฮาก็เก็บกระดูกนั่นล่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นติดตามเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ฮู้ว่าเจี๊ยบจะกลับบ้านไปเก็บกระดูกตา เพิ่นก็ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้ดอกพี่น้อง นอกจากอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องที่เพิ่นร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ เพิ่นเมตตาข้อย ข้อยก็เมตตาในเรื่องโชคลาภแน่นอนค่ะ งวดนี้ คนเฮานะเมตตา นะเมตตา เมตตาต่อกันค่ะพี่น้อง รวยโชคลาภไปนำกัน อย่าเกลียดอย่าซังกันพี่น้อง ชีวิตมันสั้น เดี๋ยวมันก็ตุยกันเบิดแล้ว กลับบ้านไปทำบุญ ทำบุญให้พ่อใหญ่ก่อน แล้วก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปทำบุญตามสถานที่ตามวัดต่างๆ โดยเฉพาะสถานที่ที่มีท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ ขอบคุณทุกๆ คนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนเด้อพี่น้อง